ฮัลโหลก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ไม่ได้เป็นคลิปมาสอนแต่งปืนหรืออะไรนะครับ แต่จะเป็นคลิปในการสอนเหลี่ยม Call of Duty ในการปั่นภารกิจแคนของการใช้ สกอร์สตรีก ใน Rapid Fire นะครับ ก็ในส่วนของของที่เรามาใช้นั่นก็คือ Shield Term Thunder ในการใช้ปั่นภารกิจแคนอันนี้นะครับ โดยเอาง่ายๆเลยคือการวางเจ้าตัวป้อมปืน เก็บเข้ามาในตัวแล้วก็วางมันไปใหม่อีกรอบหนึ่งนั่นเป็นการที่เราใช้ สกอร์สตรีก เสร็จแล้วนะครับหนึ่งครั้งจะได้ สามสิบ แต้มเราก็ทำอย่างนี้ไปจนจบเลยนะครับ ส่วนผมไม่แนะนำให้ใช้ปืนหลักในการวางเจ้าป้อมปืนแล้วเก็บเข้ามาในตัวนะครับ ซึ่งมันจะช้ากว่าการใช้ปืนพกหรือมีดอาวุธสำรองในการใช้วางเจ้าป้อมปืนแล้วเก็บเข้ามาในตัวนะครับ ก็ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ด่านเล็กนะครับ ให้เล่นเป็นด่านใหญ่ๆ เพราะว่าด่านใหญ่ๆตรงจุดขอบแมปก็ไม่มีใครที่จะชอบไปวิ่งใช่ไหมล่ะครับ เราก็ไปปั๊มตรงแถวๆนั้นก็ได้ครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะมาเพียงแค่แนะนำเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้สนุกกับการปั๊มภารกิจแคนครับ บ๊ายบายสำหรับคลิปในวันนี้ก็คงมีประโยชน์ในการปั๊มภารกิจแคนไม่มากไม่น้อย เดี๋ยวผมจะรีบทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย